อ่านะครับ เราจะมาเริ่ม ปัญหากันในวันนี้นะครับในช่วงเย็นของวันนี้เอาปัญหาอ่อนๆ ปัญหาง่ายๆนิมนต์ท่านอาจารย์มหาต่อจะไปไหน นะครับพรุ่งนี้นะครับเตรียม ให้ดีนะครับพรุ่งนี้ยามค่ำคืนนะช่วงนี้นะครับท่านอาจารย์มหาต่อจะมาพูดประเด็นหลักของการบวช นะครับเรียกว่าความสุขของสมณะนะครับท่านจะมีหนังมาฉายให้ดูด้วย นะครับจะมีหนังมาฉายให้ดูด้วยนะความสุขของพระสมณะบวชแล้วจะทำไมจะได้ความสุขยังไงนะครับก็ เรามาดูนะครับ เดี๋ยวปีหลังอาจารย์จะทำ ข้อมูลให้ชัดเจนกว่านี้เรื่องของการอบรมพระใหม่มาเณรใหม่นะครับ นะก็จริงๆเคยคิดมานานแล้วว่าจะทำเอกสารสำหรับเป็นการอบรมพระใหม่เรื่องสิกขาบทเล็กน้อยเรื่อง ราวต่างๆนะเอามาให้พวกเราเป็นคู่มือในการศึกษา นะในการบวชในธรรมวินัยนี้แต่เนื่องจากว่า ผมเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับนะคอมพิวเตอร์เนี่ยพิมพ์ไม่เป็นซักตัวเปิดมาก็มึนตึบแล้วมันเปิดตรงไหน รู้แต่จะเสียบปลั๊กถอดปลั๊กเท่านั้นเอง นะครับก็เลยทำให้ทำอะไรอะไรก็ไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็จะมาปรารภคำถาม สืบต่อไปนะครับ ขออนุญาตครับถามว่า อาจารย์มหาต่อดำเนินดีกว่า
ก็ขอโอกาสพระเถระนะครับ ปัญหาแรก ถามว่าสำหรับภิกษุผู้จำพรรษาในคอกวัว จะมีแดนกำหนด ตั้งแต่ไหนถึงไหน เพื่อให้ภิกษุอยู่ภายใน เขต จำพรรษาจริงๆไม่ใช่ในคอกวัวนะครับ
คอกวัวในที่นี้หมายถึง หมายถึงสถานที่อยู่ของคนเลี้ยงวัวทั้งหลาย ก็เรียกว่าพวกคนเลี้ยงวัวทั้งหลายครับไปเลี้ยงก็เป็นกลุ่มๆใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แล้วก็เขาจะมีสร้างเป็นกุฏิเล็กๆอยู่แต่นั้นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคอกวัวในคำศัพท์นี้แต่เวลาเขาแปลเขาแปลว่าคอกวัวแต่จริงๆในอรรถกถาท่านแก้ว่าสถานที่อยู่ของคนเลี้ยง วัวนะครับ
ทีนี้จะกำหนด เขตแดนตั้งแต่ไหนถึงไหนครับเพราะว่าเวลาจำพรรษาเนี่ยมันต้องมีเขตออกนอกเขตมันก็เป็นเหตุให้ พรรษาขาด
อุปจาระของการจำพรรษาเนี่ยถ้าเกิดเป็นวัดเนี่ยก็จะเป็นรั้วใช่ไหมเขตรั้ววัดใช่ไหมครับ ถ้าจำพรรษาในกุฏิเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออุปจาระของกุฏินั่นแหละ อุปจาระของกุฏิเนี่ยก็น่าจะเป็น ตามชายคาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เรือเนี่ยก็คือจำพรรษาในบริเวณของ เรือนะครับถ้าเกิดบริเวณคอกวัวเนี่ยบริเวณที่อยู่ของคนเลี้ยงวัวมันจะพูดคอกวัวเลย นะครับคอกวัวมันฟังไปแล้วมันก็เหมือนไปเห็นคอกวัวอยู่ดีสถานที่อยู่ของคนเลี้ยงวัว บริเวณของคนเลี้ยงวัวอยู่บริเวณขนาดไหนเขตขอบข่ายของกุฏิไปเวณถึงไหนถ้ามันมีรั้วล้อมรอบก็เอาบริเวณรั้วนั่นแหละนะครับบริเวณรั้วเป็นประการสำคัญ นะครับ
แต่ถามว่าไม่มีเหรอครับ
ไม่มีก็น่าจะเป็นอุปจาระของกุฏิ
หลังสุดท้ายใช่ไหมครับ
นะครับ อุปจาระในที่นี้ของกุฏิเนี่ยมันน่าจะ ชายคามัง
เอาข้อสองนะครับถ้าภิกษุมีพรรษาขาดแล้ว ภิกษุยังต้องจำพรรษาหรือไม่ และถ้ายังเดินทางไปไหนมาไหนอยู่จะมีโทษอะไรหรือไม่ นะครับอันนี้เป็น คำถามข้อที่สองครับ
ที่สุดพรรษาขาดแล้วยังจำเป็นต้องจำพรรษาอีกหรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับ
เท่าที่จำเนื้อความได้เนี่ยถึงพรรษาขาดแล้วพรรษาขาดเป็นหมายถึงพรรษาหลังใช่ไหมพรรษาแรกใช่ไหมครับ ก็จำเป็นต้องจำพรรษาหลังอยู่ดีนั่นแหละครับ
ทางภาษาแรก
นะยังจำพรรษาหลังอยู่ดีเข้าจำอธิษฐานทันทันทันเข้าจำพรรษาหลังถึงวันเข้าจำพรรษาหลังใช่ไหมครับ ก็อธิษฐานเข้าจำพรรษาหลังพร้อมกันกับ นั่นแหละนะครับพร้อมกันไปเลย นะครับ ถ้าพรรษาขาดแล้วนะครับ ก็ที่จะบอกท่านบอกต้องต้องจำพรรษาก็เหมือนกับ เหมือนกับภิกษุที่เดินทางทางเรือใช่ไหมครับเดินทางทางเรือไป หรือภิกษุที่ เวลาท่านบอกว่าเมื่อไปถึงเข้าจำพรรษาหลังแล้วก็บังเอิญเรือไปถึงที่นั่นก็ให้อธิษฐานเข้าจำพรรษาร่วมกันกับ ภิกษุที่ ที่ไปถึงในบ้านนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ภาวนาร่วมกันกับภิกษุ ในบ้านนั้นนั่นเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ แล้วท่านพระอาจารย์เห็นว่าไงครับตรงนี้
ถ้าหากว่าพรรษาขาดแล้วนี่นะครับมันต้องมีเหตุแห่งการขาดใช่ไหมครับขาดบาง บางอย่างเนี่ยเป็นอาบัติ บางอย่างก็ไม่เป็นอาบัติทีนี้จะมาอธิษฐานจำพรรษาใหม่เนี่ย ไอการจำพรรษาตรงนั้นมันก็ไม่นับแล้วนะครับเพราะมันถือว่ามันขาดไปแล้วเพราะตัวเองอธิษฐานเข้าพรรษาไปแล้ว นะครับแต่ถ้าหากว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนอยู่เนี่ย มันก็ มันก็ไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะ ไม่ควรนะก็ควรที่จะ อยู่ถึงขาดแล้วก็ควรที่จะอยู่เพราะคำว่าขาดในที่นี้เนี่ยมันจะไม่มีอานิสงส์ เกี่ยวกับเรื่องของการจำพรรษาแล้วก็อานิสงส์เกี่ยวกับเรื่องของกฐิน มาเกี่ยวข้อง นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการขาดพรรษานะครับนะก็ต้องดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดหนึ่งว่าขาดพรรษาที่เป็นอาบัติ กับไม่เป็น อาบัติเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับไหนๆพูดเกี่ยวกับเรื่องของจำพรรษาแล้ว
ก็ได้สรุปไปแล้วนะครับว่า จำพรรษาแล้วพรรษาขาดได้ไม่เป็นอาบัติก็เกี่ยวกับถูกสัตว์ร้ายรบกวนถูกงูรบกวนถูกโจรเบียดเบียนถูกปีศาจเบียดเบียน นะครับ หมู่บ้านบ้านของชาวบ้านถูกไฟไหม้เสนาสนะของวัดถูกไฟไหม้ไปหมดนะครับแล้วก็บ้านของชาวบ้านที่ให้ความอุปถัมภ์ถูกน้ำท่วมเสนาสนะของวัดถูกน้ำท่วม ภิกษาอาหารหาได้ยากอาหารไม่สัปปายะไม่ได้เภสัชที่สัปปายะไม่ได้โยมอุปถากที่สัปปายะหรือ มีสตรีหญิงแพทย์สยาหรือสาวทื่อนะครับบันเดาะญาติพระราชาโจรนักเลงนิมนต์ให้สึกพวกนี้ก็พรรษาขาดแล้วก็พบขุมทรัพย์ในที่ไม่มีเจ้าของแล้วก็เห็นได้ยินข่าวภิกษุทั้งหลายพยายาม จะทำลายสงฆ์แล้วก็ไปนะครับแล้วก็ทำเป็นเหตุให้พรรษาขาดแต่ไม่เป็นอาบัติในที่นี้นะครับ ท่านก็กล่าวไปแล้วในบรรดาสิบห้าข้อด้วยกัน นะครับ ทีนี้พรรษาขาดเนี่ยนะครับแล้วเป็นอาบัติด้วยก็เนื่องจากว่าที่ไม่เกี่ยวกับเศษสิบห้าอย่างนี้นะคืออาจจะ เวลาออกไปรับอรุณข้างนอกเนี่ยนะครับอารับอรุณข้างนอกบางทีเผลอไปรับอรุณข้างนอกพรรษาก็ขาดได้ หรือไปด้วยสัตหกรณียะนี่แหละนะครับไปแล้วเนี่ยกลับมาไม่ทันภายในวันที่ เจ็ดนั้นก็ ก็ทำให้พรรษาขาดนะครับแล้วก็เป็นอาบัติด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับพรรษาขาด
ฉะนั้นเรื่องอรุณนี่ก็มีความจำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจำพรรษาเพราะว่าบางวัดเนี่ยท่านจะออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืดเลย
นะครับ อ่าครับได้ยินเคยได้ยินครับ
ตีห้าครึ่ง อย่างนี้ก็ออกบิณฑบาตนะครับอันนี้ก็พรรษาขาดแล้วก็เป็น อาบัติด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องอรุณเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ สำคัญที่ภิกษุสามเณร ต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอรุณ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของพรรษา ขาด จริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยมัน ขาดแล้วมันก็ขาดเลยนะครับมันไม่มีการมาจำพรรษาหลังอีกนะ ถ้าว่าตามตามลักษณะนะครับยกเว้นแต่มันมีเหตุไม่ได้จำพรรษาแรกตอนนั้นไม่ไม่ได้อธิษฐานนะครับ มีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงจะมี การจำพรรษาหลังได้
แต่ผมเคยเห็นแว่วๆมันอยู่ในคัมภีร์ฎีกานะครับแต่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้อมูลอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อความชัดเจนนะ
นะครับ